สวัสดีนักเรียนและท่านผู้ปกครอง มาชมมามองมาตั้งใจดู วิชาดนตรีป .หก เรานี้ สอนเรื่องดนตรีพื้นเมืองสี่ภาค นักเรียนพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียน ไปเริ่มไปเรียนออนไลน์กันเลยเอชา เอชา ชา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  น้อยแน่ วงดนตรีภาคเหนือมีหลายรูปแบบสะล้อซอซึงปีจุมสะบาดใจ กองปูจาหรือเรียกว่ากองปูเจ เป็นเครื่องดนตรีสำคัญภาคเหนือ วงกองมองสร้างใช้เล่นประกอบการแสดง หรือว่าบรรเลงทั่วไป ต่อไปนะคะ ประวัติความเป็นมาของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือค่ะ เป็นดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น แต่ละท้องถิ่นจะมีดนตรีที่มีสำเนียง ทำนอง และจังหวะลีลาของตนเองค่ะ ดนตรีพื้นบ้านส่วนใหญ่มีทำนองที่ประดิษฐ์ดัดแปลงมาจากทำนองของเสียงธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น ซอของดนตรีภาคเหนือ ซึ่งเป็นดนตรีของชาวบ้าน ส่วนมากเกิดขึ้นและพัฒนาในสังคมเกษตรกรรม มีลักษณะที่ไม่มีระบบกฎเกณฑ์ชัดเจนตายตัว ประกอบกับใช้วิธีถ่ายทอดด้วยปาก และการจดจำค่ะ ดนตรีภาคกลางมีตั้งมากมายนักเรียนหญิงนักเรียนชาย มาตั้งใจฟังอดีตสีตีเป่า พวกเราต้องรู้มันเป็นความรู้ ติดตัวทั้งนั้น ทั้งซอสามสายสมัยกรุงสุโขทัยบรรเลงผสมเป็นวงมโหรีซอดวงมีเสียงแหลมเป็นเครื่องดนตรีรักบรรเลงโดยการใช้ขันศักดิ์ศรีซอดวงนินาขึงหน้าด้วยหนังงูจดจำเอาไว้เป็นประโยชน์เอ่ยซออูนินาขึ้นหน้าด้วยหนังวัวกองเสียงทำด้วยกะโหลกมะพร้าวมีเสียงทุ้มตำไพเราะเพราะหวานลองเปิดลองฟังกันดูเถิดนะ จะเข้เครื่องซ้ายใช้ไม้พันดีดมีเพียงสามสายไม้ดีดทำจากงา เครื่องเป่าก็มีบรรดาคุยครุย คุยอู่คุยรีบรวมทั้งคุยเพียงอรนาถเอกเรานี้ จะขาดไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่ในวงปีพาทย์เครื่องห้าโบราณอยู่ในวันวานเสียงไพเราะดี ของเล็กของใหญ่ช่างสวยหนักหนา มีความแตกต่างด้วยกันออกไป วิวัฒนาการมาจากของลาง ของรางของอินโดนีเซียวงใหญ่เป็นเครื่องดนตรีสำคัญที่สุดทำหน้าที่ดำเนินทำนองรัก ของเล็กทำนองรองต่อจากของใหญ่เอิงเออเอิงเอิงเอิงเอยกองแขกเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีมีรูปร่างที่เป็นทรงกระบอกขึ้นหน้าสองข้างโดยหนังรูปวัวหรือเอาหนังแพะมาทำก็ได้นะ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย ตัวผู้เสียงสูง ตัวเมียเสียงต่ำตีเป็นจังหวะทำให้สนุกนักเอ่ย เอิงเอิงเอย ประวัติความเป็นมาของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ เครื่องดีดของเราก็จะได้แก่จะเข้ เครื่องสีได้แก่ ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วงค่ะ เครื่องตีได้แก่ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ของใหญ่ ของเล็กนะคะ เครื่องเป่าก็จะได้แก่ขลุ่ยเป็นต้นค่ะ ลักษณะเด่นของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางเลย คือวงปี่พาทย์นะคะ วงปี่พาทย์ของภาคกลางจะมีการพัฒนาในลักษณะการผสมผสานกับดนตรีหลวงนั่นเองค่ะ ภาคอีสานเรานี้เครื่องดนตรีมากล้นอยู่ทางเฉียงเหนือตะวันออกของไทยชิ้นที่หนึ่งคือแคนทำด้วยไม้สร้างประกอบเข้ากันนะให้เป็นตัวแคน การเป่าตัวแคนเราใช้ดูดเป่ารูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆโหวดไงทั้งปี่ผู้ไทยโปงลางพิณซออย่ามัวไปรอกองกันตึมพิณไหจังหวะก็มีด้วยกันสามอย่างกับพวงกับเสภาและกับคู่ไงมันขาดไม่ได้เครื่องประกอบจังหวะสองมือปรบเข้ายังไม่เพาะเท่าเลย เอิงเอิงเอย ประวัติความเป็นมาของดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานนะคะ ดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานเป็นดนตรีประจำภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประวัติความเป็นมานับพันปี และสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน โดยยังดำรงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นบ้านไว้อย่างมั่นคง ในการศึกษาอาจสืบค้นจากการใช้คำว่าดนตรีในวรรณกรรมพื้นบ้านได้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะ ดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นี้มีโทนชาตรี ทำด้วยไม้ขนุน อีกทั้งไม้สักไม้กระท้อนก็ดี ละครชาตรีบรรเลงการแสดง รวมหนังตะลุงประกอบจังหวะ ในวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายมาที่กองโนรา แล้วก็กองทัด รูปร่างสันทัดอ้วนเตี้ยหนักหนา และมีทั้งหม่งวงกลมสีดำ สองลูกตรงนั้นน่ะเรียกของครูเอ่ย มาดูเครื่องเป่ามีตั้งสามแบบปีในปีนอก ปีกลางรำมนา ทั้งหมดที่มาบอกเราวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเอ่ย เอิงเอิงเอ่ย ประวัติความเป็นมาของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ชนในกลุ่มของภาคใต้ของไทย มีหลายเผ่าพันธุ์และมีหลายกลุ่ม ในอดีตมีการติดต่อค้าขาย มีความสัมพันธ์กับอินเดีย จีน ชวา มาลายู ตลอดจนติดต่อกับคนไทยในภาคกลาง ที่เดินทางไปค้าขายติดต่อกันด้วย ในชนบทความเจริญยังเข้าไปไม่ถึง ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านจึงเป็นลักษณะเรียบง่าย ประดิษฐ์อย่างง่ายๆ จากวัสดุใกล้ตัว มีการรักษาเอกลักษณ์และยอมให้มีการพัฒนาได้น้อยมาก ดนตรีพื้นบ้านดั้งเดิมน่าจะมาจากเผ่าพันธุ์เงาะซาไกค่ะ จบกันไปแล้วดนตรีสี่ภาค ภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ภาคอีสาน นักเรียนทุกคนนะตั้งใจทั้งหมด ฝึกฝนมาโจทย์ได้ประโยชน์หนักหนา สำหรับวันนี้ได้หมดเวลา ตั้งใจเข้ามาเรียนดนตรีเอ่ยเอชา เอชา ชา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  น้อยแน่